สวัสดีค่ะ ส่งงานค่ะ สตาร์ทรถค่ะ นี่นะคะ เป็น daylight ตัวใหม่ของทางร้านนะคะ นี่ค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟต่ำค่ะ ไฟสูงค่ะ projector ทุกตัวของทางร้านเป็น bi-xenon สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้ารถกันนะคะ ไฟสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มกันนะคะ ไฟสูงค่ะ แสงนอกตัวรถและในตัวรถไม่ต่างกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Hyundai H1 นะคะ ได้เข้ามาทำการติดตั้ง projector Bi-VOX 9.1 Black Edition นะคะ เป็น projector ตัวใหม่ล่าสุดของทางร้านนะคะ นี่ค่ะ พร้อมวงแหวน LED BM Style และบัลลัดฟาสเทนนะคะ Daylight ตัวใหม่ของทางร้านจะเป็นไฟเลี้ยววิ่งเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ สนใจงานดีๆ เนียนๆ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะคะ ติดตั้งชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีค่ะ ขอบคุณค่ะ